เมื่อคุณตัดสินใจเดินออกมาแล้ว เขารู้สึกยังไง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาดูพลังงานของคนที่คุณนะคะ ตัดสินใจแล้วเนอะว่าจะไม่ไปต่อกับเขานะคะ ขอยุติความสัมพันธ์กันแต่เพียงเท่านี้นะ ที่ผ่านมาตัวคุณนะคะทำดีที่สุดแล้วทำทุกอย่างอย่างดีที่สุด เต็มที่ที่สุดแล้วอะนะคะเนาะอ่ะ แต่ตอนนี้คืออาจจะแบบ ไม่ไหวแล้วเนาะไปต่อไม่ไหวแล้วนะคะ แล้วเขาอะจะรู้สึกยังไงนะคะ ก็เป็นพลังงานแรนดอมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะ ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ก็พอนะคะ โอเค อ่ะ มาดูพลังงานกันสินะ คุณตัดสินใจแล้วแหละนะ เดินออกมาแล้ว พอกันที บางท่านบอกว่าพอกันทีนะ ที่ผ่านมานะคะ เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณรักเขาอยู่ฝ่ายเดียวอะเนาะ แต่เหมือนเขาอะ ไม่ได้รักคุณเลยนะ เหมือนว่ามีแต่ปัญหา มีแต่ความเจ็บปวดเสียใจ บางท่านน่ะ ตัวคุณน่ะ ทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้ไปเยอะนะคะ เป็นทุกอย่างให้เขาอะเนาะ คอยดูแลนะ รักเขาดูแลเขาเป็นห่วงเป็นใย เป็นความอบอุ่นให้เขาอยู่เสมอเลย แต่ว่าคนคนนี้ เขากลับทำให้คุณน่ะ ผิดหวังแล้วก็เสียใจอยู่บ่อยครั้งเลยอะนะคะ แล้วก็ในทุกๆครั้งที่ผ่านมานะ เหมือนตัวคุณนะ พยายามจะปลอบตัวเองนะคะว่า อดทนเนอะ อดทนนะ อดทนนะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป แต่ว่าการอดทนของคุณน่ะ สุดท้ายแล้วอ่ะ มันก็ไม่ไหวเนอะ มันมีจุดสิ้นสุดนะคะ คนเราอ่ะ มันจะอดทนอะไรไปตลอดชีวิตมันก็คงไม่ได้เนอะ เนี่ย ความอดทนของคุณมันอาจจะสิ้นสุดลงแล้วนะคะ ความเจ็บปวดเสียใจที่ตัวคุณเคยได้รับ มันก็มากพอแล้วแหละ จนตอนนี้ตัวคุณรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันรู้สึกสงสารตัวเองจังเลยนะ ทำไมต้องมาอยู่อะไรในความสัมพันธ์แบบนี้ด้วยนะคะ ทีนี้ตอนนี้คนคนนี้นะ เขารู้สึกยังไงใช่ไหม เขารู้สึกว่า คือมันเหมือนแบบว่ามันสั่นสะเทือนไปหมดเลยนะ เหมือนกับว่าคนคนนี้ เขาอะอาจจะทำอะไรโดยที่ไม่ได้คิดถึงผลที่มันจะตามมานะคะ แล้วก็ทุกๆครั้งอะเวลาที่เขา สร้างปัญหาหรือว่าทำตัวไม่ดีทำตัวไม่น่ารักทำให้คุณเสียใจอะบ่อยครั้งอะตัวคุณน่ะ ให้โอกาสเขาเสมอ นะคะ เขาก็อาจจะเคยตัวอาจจะได้ใจ อาจจะคิดว่า จะทำอะไรยังไงก็ได้นะคะ ตัวคุณน่ะคงจะไม่ไปไหนหรอก คุณก็คงจะอยู่ตรงนี้แหละ คุณคงไม่ไปไหนหรอกนะคะ บางท่านน่ะคบกันแล้วอาจจะเคยพูดคุยเรื่องอนาคตกันไว้อะนะคะ อยากเป็นครอบครัวอยู่ด้วยกัน แต่ว่าบางท่านเป็นครอบครัวกันแล้วนะ ทีเนี้ยโดยเฉพาะคนที่แบบเป็นครอบครัวกันแล้วอะตัวเขาอะก็ยิ่งคิดใหญ่เลยนะว่าแบบโอ๊ยเป็นครอบครัวกันแล้วแต่งงานกันแล้วอยู่ด้วยกันมานานแล้วคุณน่ะคงจะไม่ไปไหนหรอกคุณน่ะคงจะรับเขาได้ทุกอย่างแหละนะเพราะว่าที่ผ่านมาตัวคุณก็ให้โอกาสเขาตลอดเลยนะคะไม่ว่าเขาจะทำผิดแค่ไหนอะตัวคุณก็แบบว่ายังอยู่ข้างเขาเสมอคุณไม่เคยทิ้งเขาไปไหนเลยนะคะแต่ว่าครั้งนี้มันเป็นครั้งที่ตัวเขารู้สึกว่ามันสั่นสะเทือนไปหมดเลยเหมือนเขารู้สึกว่ามันชาไป ทั้งตัวและหัวใจเลยนะพอคุณบอกว่าคุณจะไม่ไปต่อกับเขาแล้วนะขอจบทุกอย่างแต่เพียงเท่านี้นะคะเนี่ยหัวใจเขานะมันก็รู้สึกเจ็บปวดมากๆนะ เพราะว่าคุณน่ะ ไม่เคยเด็ดขาดไม่เคยชัดเจนอะไรกับเขาขนาดนี้มาก่อนนะคะตอนนี้ตัวเขาก็ได้แต่เสียใจนะผิดหวังเสียใจ นะมารู้สึกตัวก็ตอนที่สายไปแหละนะคะเนาะที่ผ่านมาตัวคุณนะดีๆกับเขานะเนี่ย10ถ้วยเนี่ย นะคะดูแลเขาทุกอย่างเลยนะมีอะไรก็ให้เขาหมดมีอะไรก็นึกถึงเขาก่อนเสมอนะคะแต่ตัวเขาอะเวลาที่เขามีอะไรอะเขาไม่เคยนึกถึงคุณเป็นคนแรกเลยนะคุณจะเป็นคนสุดท้ายที่เขานึกถึงเสมอนะคะ เนี่ยแหละตอนเนี้ยนะตัวเขาเองก็คงจะแบบได้รับความเจ็บปวดบ้างแล้วแหละนะ แล้วก็รู้สึกว่า เหมือนแบบ เคยมีคุณมาตลอดเนอะแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วอะ รู้สึกเหมือนแบบมันจะขาดอากาศหายใจยังไงก็ไม่รู้อะตัวเขาอะนะเหมือนจะอยู่ไม่ได้นะเหมือนจะแบบไปต่อไม่ไหวแล้วนะคะรู้สึกแบบ เสียใจมากๆปวดใจมากๆรู้สึกเสียดายทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาที่เขาอะปล่อยปละละเลยคุณไม่ดูแลคุณให้ดีนะแล้วก็ไม่ได้ดูแลความสัมพันธ์นี้ให้ดีตอนนี้เหมือนเขาอยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่าง มันกลับมาเนาะอยากจะขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่งอะนะคะแต่เขาก็รู้ตัวแหละนะว่ามันน่าจะยากแล้วอะนะคะน่าจะไม่มีโอกาสนั้นแล้วนะคะโอเคก็ประมาณนี้นะคะ